สวัสดีครับ กลับมาอัปเดตนะครับกับ ดวงดาวในช่วงเดือนสิงหาคม 2563 กับผมนะครับหม่อมหลวงพัชรศาสตร์จรูญโรจน์ครับผม ด้วยใช้โหราศาสตร์และก็ไพ่นะครับออกแบบมาเป็น2ศาสตร์ลุมดวงเพื่อหาทางออก แล้วก็ให้คำแนะนำนะครับกับเพื่อนๆที่ชอบในเรื่องของศาสตร์พยากรณ์ ในมุมแบบนี้นะครับก็มาดูกันว่าจริงๆในเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับก็มีดาว สำคัญนะครับจะมีการย้ายกันถึงนะครับทั้งหมดก็คือ5ดาวก็ครึ่งหนึ่งของดาวทั้งหมดในโหราศาสตร์ไทยนะครับทางเดือนสิงหาคมนี้นะครับทั้ง12ราศี มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับเยอะมากเลย ในทุกๆมุมทุกๆมิติ แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทางทิศทางที่ถือว่าดีนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าดาวยศศักดิ์หลักฐานหน้าที่การงานเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยกลับมาแข็งแรงนะครับในรอบปีที่ราศีสิงห์นะครับเป็นตำแหน่งเกษตรก็คือพระอาทิตย์กลับมาเป็นเจ้าบ้านตัวเองในราศีสิงห์และยังมีพระอังคารด้วยครับพระอังคารก็ย้ายเข้าราศีเมษก็กลับมาเป็นเกษตร ที่ราศีเมษเหมือนกันนะครับในช่วงเดือนสิงหานี้จะมีดาวแข็งขึ้นมานะครับแข็งขึ้นมาอีก2ดาว ส่วนพระ พฤหัสนะครับก็เป็นเกษตรบดีอยู่แล้วใน ราศีธนูเพราะนั้นตอนนี้ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้จะมีดาวที่แข็งขึ้นมาถึง3ดาวนะครับจริงๆพระเกศในเรือนราศีกุมก็ถือว่าแข็งเลยนะครับเพราะว่าพระเกศกับราหูเนี่ยก็ถือว่าเป็นหัวเป็นหางนะครับเกศเข้าบ้านราหูก็ถือว่าเข้าบ้านเพื่อนสนิทก็แข็งขึ้นมาอีกเพราะนั้นดาวทั้ง4ดาว ในช่วงเดือนสิงหาเนี่ยถือว่าแข็งแรงกันทีเดียวมาติดตามกันครับว่า12ราศีนะครับ ใน มุมราศี ต่างๆจะเป็นยังไงบ้างขอเริ่มนะครับที่ราศีแรกของโลกเลยนะครับถือว่าเป็นราศี ธาตุไฟต้นธาตุและเป็นภพตนุโลกดวงเมืองไทยด้วยที่ราศีเมษ นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าดาวอังคารกลับมาแข็งนะครับดวงเมืองหลายๆมุมหลายๆมิติก็ถือว่าดีขึ้นเดี๋ยวขอเลือกไพ่ด้วยนะครับไพ่ ว่า ไพ่แนะนำว่ายังไงสำหรับชาว ราศีเมษนะครับเดี๋ยวเราเลือกไพ่กันทั้งหมด12ใบ โอเคครับ อย่าลืมครับชอบนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ให้เป็นกำลังใจสำหรับกับผมนะครับ ผู้กระทำคลิปจะได้ทำคลิปออกมาดีๆ อย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับเดือนที่แล้วนะครับก็บอกว่าอาจารย์นี่ราศีมันหายไปไหนนะครับ มาไม่ครบหรือเปล่า เดือนที่แล้วต้องขออภัยอย่างสูงครับ คือตัวผมเองเนี่ยค่อนข้างงานยุ่งแล้วก็แหมไม่ได้ทำเลยนะครับ แต่ว่าเดือนนี้เนี่ยไม่ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าดาวต่างๆเนี่ยย้ายทำให้เรามีเรื่องที่จะแนะนำเรื่องที่จะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆราศีเลยนะครับ มาดูกันมุมของราศีเมษ นะครับ ขออนุญาตย้ายดาวไปช่วงที่ดาวย้ายทั้งหมดเลย ช่วงกลางเดือนสิงหานี่นะครับ ราศีเมษถือว่าเป็นราศีที่แข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับ แข็งแกร่งเลยทีเดียว เพราะว่าดาวต่างๆ ไปทำมุมดีหมดเลย ไม่มีดาวเป็นอริมรณะวินาศเลยนะครับ แล้วก็ดาวประจำตัวเองราศีเมษดาวอังคารกลับมาแข็งแรงมากด้วย อาทิตย์นะครับกับพุธคู่สมพลเนี่ยอยู่ด้วยกันอีกนะครับทำมุมเป็นตรีโกณนะครับ 1 5 7 3 มุมดาวทำมุมตรีโกณถึงกันด้วย ก็ถือว่าสนุกสนานมากสำหรับชาวราศีเมษเหมาะกับการริเริ่มอะไรใหม่ๆนะครับ อาทิตย์เข้าเรือนปุตตะริเริ่มอะไรใหม่ๆ และตัวเองจะกลับมามีพลังหลังจากดาวประจำตัวเองนะครับ ไปอยู่วินาศกันมาตั้งนานเลยนะครับ ตอนนี้กลับมา มีพลังแล้ว แต่อย่าลืมครับในช่วง กันยาไปแล้วนะครับ ดาวอังคารเนี่ยยังมีโอกาสเดินถอยหน้าถอยหลังนะครับ ยังอยู่ในมุมวินาศวินาศเพราะนั้นวินาศก็แปลว่าระวังนะครับ ความอึดอัดใจต้องเก็บอารมณ์ นะครับ อย่าบอกอะไรใครเยอะแอบทำอะไรที่ขึ้นใต้น้ำแต่จังหวะนี้คุณจะทำอะไรรีบทำรีบลุย เจ้าเรือน นะครับ สังคมสหชะนะครับ มาเป็นลาภะคุณเข้ากลุ่มเข้ากวนไหนเนี่ยก็ได้การตอบรับที่ดีนะครับ ยิ่งจะติดต่อผลประโยชน์ลาภผลกับสังคมนะครับ เงิน กลับมาที่สังคมนะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่คุณจะเข้าไปเจรจาต่อรองผลประโยชน์เงินทองก็ถือว่าโดดเด่น กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ใครที่คิดจะติดต่อผลประโยชน์ หวังลาภผลลาภร้อยนะครับ เกตโยกมานะครับ บุญทานที่คุณสะสมไว้ก็ส่งผลให้คุณมีโชคลาภแบบไม่รู้ตัวด้วยนะ ชาวราศีเมษมาดูทางมุมไพ่นะครับไพ่ว่ายังไงบ้าง ในชั่วโมงนี้อย่างที่บอกครับ ตัวคุณจะเริ่มกลับมามีพลัง นะครับ กลับมาที่รู้สึกจะจัดระเบียบแบบแผนกับตัวเอง ครั้งใหญ่ยกระเบียบใหม่จะเป็นคนที่อยู่ในกฎในระเบียบ และก็มีขั้นตอน ตัวชาวราศี เมษเองช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับอาจจะปล่อยปละละเลยกับตัวเองนะครับสบายๆชิลๆแต่ตอนนี้นะครับหลังจากพระอังคารย้ายพระอาทิตย์เข้ามาปุตตะคุณจะมีระเบียบ นะครับขั้นตอนกับตัวเองเพิ่มขึ้น มาดูในมุมเตือนก่อนนะครับในดวงดาวเนี่ยไม่มีดาวตกอริมรณะวินาศแต่ดูในไพ่นะครับเตือนอะไรมั่งอริ นะครับชั่วโมงนี้นะครับผมบอกว่า ถึงคุณจะมีเงินมีทองเข้ามาลาภผล ปุ๊บปั๊บไปหมดเลยแต่อย่าลืมว่าคุณก็มีรายจ่ายไม่ทันตั้งตัวเข้ามาเหมือนกันนะชาวราศี เมษนะครับมาดูมรณะสุขภาพก็ถือว่าเป็นจังหวะที่คุณอยากได้การใส่ใจอยากได้การดูแลนะครับอยากไปไหน อยากให้คู่ครองคนรักเนี่ยใส่ใจเพิ่มขึ้น มาดูวินาศนะครับไพ่เตือนว่าอะไรวินาศชั่วโมงนี้อย่างที่บอกครับคุณจะต้องทำใจร่มๆใจเย็นๆนะครับเก็บอาการด้วยนะครับอย่าเอาแต่ใจไพ่เตือนมุมนี้ คราวนี้ดาวเข้า ในมุมนะครับที่ย้ายๆแล้วก็มุมดีเลยมาดูลาภผลก่อนชาวราศี เมษเป็นยังไงการเดินทางติดต่อผลประโยชน์จังหวะที่จะเข้าพบเข้าเจอถือว่าโดดเด่นนะครับโดดเด่นเลย อาทิตย์ย้ายเข้าปุตตะพุธย้ายเข้าปุตตะไพ่แนะนำว่ายังไง นะครับ สิ่งที่ริเริ่ม นะครับสิ่งที่ริเริ่มอะไรในเวลานี้เดินเคลื่อนใต้น้ำก่อนนะครับอย่าเพิ่ง เปิดเผยเพราะว่ามีดาวพุธที่เป็นเจ้าเรือนอริเข้ามาร่วมด้วยเพราะนั้นคุณกำลังแก้ปัญหาแบบลับๆนะครับกำลังปรับ เปลี่ยน อะไรหลายสิ่งหลายอย่างแบบอย่าเพิ่งบอกใครเยอะนะครับทำเงียบๆก่อนทำเงียบๆก่อน นะครับ เสาร์พฤหัสนะครับเข้าสุภะมาดูไอเดียความคิดเขาแนะนำว่ายังไง นะครับรับฟัง นะครับแต่ไม่ได้เชื่อหมดชาวราศี เมษในเวลานี้คุณเป็นช่วงเก็บข้อมูลนะครับเก็บข้อมูลเพื่อไว้พิจารณาว่าจะต้องจัดการยังไงสิ่งที่คุณอึดอัด นะครับในทางโหราศาสตร์เนี่ยเจ้าเรือนการงานเข้ามาพบสุภะเพราะนั้นงานเนี่ยความอึดอัดกับผู้ใหญ่เจ้านายเนี่ยคุณก็ยังมีสภาวะอยู่ดูไพ่แนะนำว่ายังไง นะครับแต่จำเป็นต้องอยู่ครับเพราะผลประโยชน์มันยังคาราคาซังนะครับยังต้องทนความอึดอัดก่อนนะชาวเมษทุกท่าน มาดูในมุมที่นะครับดาวเคลื่อนตัวกระเป๋าตังเคลื่อนสังคมเดี๋ยวเราดูมุมนี้เลยกระเป๋าตังนะครับสังคมร่วมกันแน่นอนแล้วครับ ผลประโยชน์เงินทองตอนนี้คุณจะได้ผู้เชี่ยวชาญคอยบอกคอยแนะนำนะครับ ว่าคุณต้องทำยังไงจัดสรรยังไงไม่ต้องห่วงแล้วครับไพ่เรื่องเงินขึ้นมาถือว่ามุมดี นะครับแต่ก็ยังมีเรื่องรายจ่ายกับครอบครัวนะเรื่องในบ้านอยากจะทำนู่นทำนี่นะครับเต็มไปหมดเลย ดูแล้วเงินก็เข้ารายจ่ายก็เยอะนะครับในมุมคู่ครองปัตตานีนะครับชั่วโมงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดูแลกันดี สวีท เพราะนั้นชาวราศี เมษนะครับสิ่งที่เขาแนะนำ การจัดระเบียบให้ตัวเองครับการเดิน เรื่องต่างๆปรับปรุงต่างๆนะครับอะไรไม่พอใจเก็บไว้ในใจ ข้อมูลต่างๆคุณรับฟังนะครับเอาไว้พิจารณาแต่เรื่องที่เข้ามาโดดเด่นและดูจะเป็นให้คุณรู้สึกกระชุ่มกระชวยคือเงินครับการเงินการทองการติดต่อเจรจาผลประโยชน์เนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่คุณกลับมาสะพัดขึ้นแต่รายจ่ายปุบปับเต็มไปหมดนะครับบุตรบริวารเรื่องในบ้านเนี่ยคุณมีเรื่องที่จะต้องใช้เงินใช้ทองอยากจะปรับปรุงที่อยู่อาศัยเนี่ยครับเงินนะครับแก้ไขปัญหาให้มันอยู่และมีความสุขมากขึ้นในชาวราศี เมษในช่วงเดือนสิงหาถือว่าเป็นจังหวะที่ดีของชาวเมษทุกๆท่าน นะครับทริคของชาวราศี เมษในเวลานี้นะครับดาวประจำตัวเองกลับมาแข็งแรงแล้วดาวพระอังคารนะครับพระอังคารคือการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวนะครับเพราะนั้นชาวราศี เมษชั่วโมงนี้คุณต้องไปกราบพระประจำวันเกิดนะครับถือว่าดีเลยนะครับและก็ทำบุญทำทานเกี่ยวกับเครื่องมือการสื่อสารการเดินทางนะครับรองเท้าไม้เท้าไม้กวาด พื้นปูกระเบื้องทางเดินนะครับจะทำให้คุณ smooth ไม่ติดขัดนะครับเงินทองที่ได้มานะครับตอบแทนบุพการี บ้างเลี้ยงดูพาท่านไปนะครับ ทานอาหารพาท่านโทรหาท่านนะครับบอกว่าเลยเนี่ยลูกมีเงินมีทองฟุกๆเข้ามานะครับทำบุญที่ไหนก็ไม่เหมือนทำบุญกับพระประธานพระอรหันต์ในบ้านนะชาวเมษทุกท่านก็ถือว่าไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเข้าที่เข้าทางสำหรับชาวเมษทุกท่านครับผมก็อย่าลืมครับชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับราศีต่อไปเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันทั้ง12ราศีเราจะเจอกันที่ราศีพฤษภนะครับติดตามชมกันตอนต่อไปครับผมสวัสดีครับ